สบายดีปะลุงสบายดี พบกับช่องน้องเม็ดคือเก่าปะลุงสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน นี่จักสุเพิ่นสิไปใส่ได้มื้อนี้ โอ้ เมตตาบอตาปะลุง เจสายแดก เจดำ หาไปเบิ่งกันอยู่น้องผู้ปะลุง ไปเพาะกันอยู่พุ่น สุเพิ่นมาเอาเท่าปะลุงเอ้ย เอาเท่าอยู่มื้อนะเพิ่นก็มาเอา กับน้องมิตรกับบอตาปะลุง
อยู่ข้างนั้นน่ะบ่มีว่ะ
ปาโท
ว่าบ่เป็นเกี้ยงได้ได้
สบายดีป่ะลุง
พากันมายังละบาดนี้
สบายดี
มาถาม
สบายดีพี่น้อง
มาเอาเท้าว่าซั่น
เงินเน็ตเบิดดีไหมเติมเติมเงินเน็ต
มือสิมาได้เนี่ย จอดสิ
แกออกเลิกแล้วจะลงไปสวมอยู่แล้ว
ไม่ตามเอาเท้าปะลุง
อืม
คือน้ำหลายกว่าเก่าบ่
บ่เนี่ยนะ
เลิกเลิก
พาลงไปไหนเข้าเลยเนาะ
ยกดู
เอา
ทดสอบดูก่อน ไม่ได้จกแล้วนี่เข้าลุๆเลย
เอาเอาเอาขวดเอามึงดู มันอยู่พื้น
เอาเท้า
เท่านะมันอยู่เป็นแปลนไปนี่แต่มันอยู่พื้น
เอาได้เจ้าผู้เดียวจะยืนเป็นกำลังใจให้
น้ำหลายกว่าเก่าฮะเบิ่ง
อ่ะเป็นกำลังใจให้
เอา
เขามาเกี่ยวกับ
ว้ายอย่าเว้า
สู้ๆเด้อ
อย่าได้เจ๊ใช้เขามันเกี่ยวลงมาเลยได้
ปาโต
ไปได้
<laughs>
เขามาเกี่ยวก็จะแหลกมาทั้งพี่ได้แหลกกันฟังนะลูก
กอดอย่างเดียว
บ่ได้อยู่ให้โกรธแล้ว ก็กระเพ่นก่อนเจ้าโลดแล้ว
กอดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเจ๊ดำบ่พบบ่ทัน
ว้ายบ่เห็น
โอ้ย
เห็นเจ้าแหลนก็แหงแหลน
ถ้ามันมีมันจับมาแล้วมือน่ะเนาะ
แม่
แช่อยู่ปุ๊ปุ๊
แม่
เป็นตามีอยู่บ่ มื้อนั้นก็
เฮานะคันซาวไปคันหมองได้มีนะเฮาเฮาจึงสวิงบัดเฮาอัน
เอาทั้งหมักห้อยเลยพี่น้องเอ้ย
ซาวเขาเลยได้
เอาเอาทำมาหอยเลยว่าซั่น
แม่น้องดำน่ะแค่เอา
เอา
เอาชาบนนั้นมันมีแหละก็แค่
นั่นนะมันขึ้นน้ำลังไปเลยเห็นบ่น่ะ เท่าน่ะ
อืม
ชาบไปบนนั้นมันมีแหละก็แค่
อืม
อืม
อ้าวบ่ตาลงลุยแล้วบัดนี้ปะลุง พุ่น
ลอกคราบแล้ว
ลอกคาบว่าซั่น
เสียหมาออกไปเลย ใช่ละเปียก
ทางนี้ยืนเป็นกำลังใจให้ทางนี้
บ่ลงมื้อนี้
เป็นกำลังใจให้พี่น้อง
ยันเท่าดับมื้อนี้บ่ลงเป็นงามพี่น้อง
บ่ลงว่าซั่น เอา <laughs>
เพราะว่าหน้าทางเป็นไร
ลงระดับบ่ได้ซะแตกทั้งเพิ่นทั้งโต
เอา
อันดำหน่อยมามามานี่
มุนหมด
หมุนเม็ด
<laughs>
ลอยถั่วเบิดเห็น
ใครแต่บ่แดดปะลุง มาเอาเท้าปะ จักสิได้หลายส่ำใด
หมองมันมีเป็นคูน่ะเอาไปขอเอานะแม่ตากวดเขาหมองเดียวน่ะซึ่งซึ่งน่ะกวดเขาไปเขาเฮ็ดน่ะ
ใจมันมีเบิดอะไร มันบ่มีเพราะเป็นเงาเงาอยู่นะ ตลอดหาอยู่เลย ทั้งมันบ่
มีแต่เป็นฝอย
เบิ่งอยู่บ่บ่วง ทาง
บอกบ่ได้มาเบิ่ง
ทางไหนเลิกบอก
ทางนี้แหละหักเลิกอยู่นั่นแหละ
เนาะเย็นนะกันลงเลย
ย่านว่า ย่านว่ามันเกิดขึ้นมา
น้องเจดำบ่นี่
ดำน้อยแบ้วหน่อไม้
แม่น
เท่าอยู่น้องเจดำปะลุง
อยู่บ้านโอ้ไม่หน่อไม้เองเนาะ
มาเอาเท่า
น้องมิตร
ฮะ
ถามป้าบังดู เห็นลุงมาเมื่อเช้าในเมื่อหรือบ่
เป็นไดป้าลุงมาของเช้าในเมื่อเลย
ไปแล้ว
ไปไสบัดนี้
จักไปใช้
เอา
มา
ไปหาเงินมาแต่ง
ใกล้ ลุงใกล้สิได้มาอยู่เป็นปกติหรือติ
เออมากับหลานน้อย
ไปหาเงินมาแต่งเหรอสิ
<laughs> ไปหาเงินมาแต่ง
ไปหาเงินหรือไปหาหยังไงบ่จัก
เอา จะว่ากลับไปหุ่นอีกแล้วปะจัก
อืม
เอา
ครับก็แล้วแต่เขาแหล้วเฮาก็บ่ได้ อันนั้นกับเขาเนาะ
บอกกลับแล้วว่าท่านเพิ่นว่า อยู่นะเพิ่นว่า
ใครอยู่เพิ่นบ่กลับ
เข้าคู่กันทั้งลังอ่ะจ้ะ
อืมแม่นบ่ป่ะ
คุณอ่ะ
อืม
ปูน
บอกร้านเนี่ยเด้อป้าเอ้ย
มันจมเลย
ขนาดกัดกลับมากอะไร
เออ บอกบอก
เงาเสียเปรียบเด้
ก็ได้มาสลองสว่า
อืม
ป้าแล้วเอาละขวดขวดขวด
เออ เอาสวิงน่ะแกงลูก
แล้วเห็นอะไร
อืมกวาดเขาลูก
อืมขวัดเขา
มันบ่มีเท้า
ส่วนนั้นมันมีหมอกของ
มันบ่มีเท้า
เอาหมองเดียวได้ปั่นบักใหญ่บักใหญ่เนาะ
แม่แล้วเอามือน่ะแป๊บเดียวเลย
เออก็หลายคนมาได้มื้อนั้น
อืม
น้องจิโน่ก็สามสี่
ตอนตอนอยู่บันโบนะเขาเช้าลงไปเนี่ยเขาจับขึ้นมาเลยเต็มกับมือขึ้นมาเต็มกับมือขึ้นมา
อืม
บ่ได้ไปเบิ่งเจ้ามีอยู่ปะจ๊ะ
ไว้ไผ
หายไปไหนนี่
นั่นน่ะส่วนอันนั้นแม่ตาอันนั้นน่ะเอา
บ่มี
ไหน
สวิงตักเอาโลดนั่นน่ะ
นี่บ่
มันพูขึ้นนั่นน่ะ
แม่นแล้ว บ่เห็น
พี่พี่วางใต้มือน่ะ เนาะเนาะมิดเนาะ
แม่นทางหลังน่ะ
เขียวๆน่ะ มันสิจมเลยเด้
นี่เนาะ
เอาคือป้าเอามือน่ะป้าแต่เพิ่นเอา บ่อนเดียว
ว่ามันบอกให้มีคนมาเอาหลาย อันนี้มันจากคนล่ะ รำเห็นกายน่ะเขาได้คน
ยันได้กินยาเขาอะไรกู
<laughs>
เขาอะไรเนี่ย
ตื่นมาแล้วเขามาเลยบอกน้องชอบ
ป้าโธ่
เขาเจ้าคิดไว้แต่คืนนี้แล้ว
อืม
เจ้าสิบ่ได้หากินแนวอื่นบ่เนาะ
จ้า
หากินแต่ กินแต่เช้านี่บ่บ้านนี่
กินแต่เท่ากับเบื่อแล้วกินแต่เท่ากับ
กล้ามาเท้าก็สิบ่ได้
เลิกได้ทางนี้
เลิกว่าซั่น
เด็กกระลงแล้วนะเด็กกระเทยได้เปียกก็แห้ง
จ้าจะสิเลยเนี่ย
อืม
เอา
เหี้ยเจ๊ทุกคน
แข่งแข่ง แข่งเอาทีนะ
นั่นน่ะนั่นน่ะมันขึ้นแล้วห้องสวิงขาตะ
ออกแล้วสวิง
อื
ออกแล้วสวิงเดี๋ยวจ้ะ
มสวิงตัวดีกี่ทึ่งถูก
ออกแล้วสวิง
ตักอีด้วยแม่ตาคือสิได้หลายนะหมองเจ้า
สวิงขาดว่าซั่น
จังหวะ
ตักแบบเก่า
อืม
ตักแก่ไปแก่มานะแก่สายแก่ครัวนะ
โอ้คือที่สำคัญเขา
มื้อน่ะป้าบ้ามาว่า สิบ่ได้ลงหักยังลงมื้อนี้จักสิอดได้หรือบ่มื้อนี้
อดได้อด
อดได้ว่าซั่น
มาเลยเนาะย่านบ่ได้กิน
เออพูดแล้ว
หูแล้ว ย่านมันสิดับประมาณข้างนอก
<laughs>
แนวเขาเจ้าเด้อ แล้วอดเอาบ่ให้มันถึง
โอ้ยเธอห้องเก่าหย่อนตีนลงกับพิษ
เพิ่นมือนะเก็บพักอีเลิศยังดับ
อืม
อืม
พระหอมแห่งคัก
อดแล้วเนาะ
ข้างหอมตายซ้ำมือเท่านั้น
เอาพร้อมแซ่
อดอดทุกอย่างอดทุกอย่าง
หย่อนน้ำโพเหี่ยงไม่ได้อีกบ่ รถมันกระทั่งกินเนาะ มาสุด
เข้าไปสู่บ่เหรอ
เอาไป ว่าร้อยอากาศอะไรอ่ะ
เอาเท่าของยังบ่ทันได้ ขึ้นมาจำไปลงเบิ่งนี่
เอาเบิดบอล
เอาโลด
เอาเลยเนาะ
เลือกเอาสิเอา
อ่าแน่แดดออกมาแล้วบัดนี้ แต่สิบ่แดดก็แดดออกมา แดดหน่อยหนึ่งไปลง
ก็บ่พ่อบอลเป็นเหงาเลยเนาะ
ครึ้มฝนสิตกหากบ่ตก
เอาเอาเอา
นี่เป็นทุ่งนาของเจดำกับ
อันนั้นดูทำไมตา
ลุงบอย
แกว่งกระดูขนาดมันฟูอยู่นะแกว่งดู
เขียวงามหญ้าก็หลายปะลุง
แกว่งซ้ายแกว่งขวานะเออมันฟูขึ้นเนาะ เออนี่นั่น แกว่งอีกมันท่านขึ้นอีกละ
มันขึ้นมาเลย
เดินแค่อยู่เดินก็นั่น
อืม
เอาบ่ตาเอาแล้วปะลุงเอ้ยโอ้สวิงก็ขาด
เราตาเอาเลยไปลงไง
พุ่น
มีใครอยู่ข้างในไหม
เอา
มัน มันขาดไปเลย
สวิงขาด
ได้ปั้นแรกปั้นแรกเลย
ปันแรก
สีมือของ วัยรุ่นคือเดียว
สวิงวัยรุ่น
แม่น วันนี้เมียได้กันยังวะว่าสอน
วัยรุ่นบ่ทันมีเมีย
แม่น เมียบ่ทันมีเมียถูก
พุ่นทางแม่ตากันยัง ยังบ่ทันมีเมียยังถูกอยู่ปะลุงเอ้ย ยังบ่มี มื้อนี้น้องมิตรบ่ได้ลงเอาปะลุงเอ้ย น้องมิตรก็เอาบ่เป็นดอก
เมียบ่ทันมีเมียถูก
เอาเท่า
อืม
บรรยากาศก็ แดดบ่แห้งแต่ ฮ้อนขนาดปะลุง
แม่ฮอนฮอน
ฮ้อนอ้าวขนาด
เขาเจ้าว่าเอาแบบนี้เขาก็ลอง
เอาลองเบิ่งก็ตา
แต่ก็ได้อีกได้ได้ผลอยู่เนาะได้ผลฮอดงาไหม
ป้าเธอได้ไงไม่บ่ได้เท่าซะ
ได้ผลอยู่บนลุงได้ผลอยู่ นะ ว้าเท่าไปแล้ว หาแน่หาแน่
เอาให้เท่าถาว่าซั่น
มาอีกแล้ว โอ้บ่ตาเห็ดก็ได้ผลอยู่ได้ปะลุง
ถาเบิ่งของแม่ตาปะลุงพุ
ได้ผลอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ฝนกำลังตกดิเออได้ผล
อ้าว
ที่เหลือเลือกอามหลังเนาะ ที่ว่าขี้เหนียขึ้นมา นี่เหรอ
ป้าชายเพิ่นบอกว่าเอาแบบนี้เพิ่นว่า มันจัง
เพิ่นแนะนำว่า เอาแบบนี้เห็นไหม
ได้ ไว
พ่อไว้
พ่อไว้เนาะพ่อตั้งขี้เหนียแล้วขี้แน่ๆ
ตอนนี้ก็พากันขึ้นแล้วปะลุงเอ้ย
งานขึ้นแล้วปะลุงผลงานของ บ่าวต้าเองอันนี้
โอ้หอมบ่ตะได้หลายเติบปะลุง
ได้หลาย ได้หลายเติบแต่ขี้เหนียก็หลายเติบว่าซั่น
แม่น ถ้าเบิ่งของแม่ตาปะลุง ยัง
ตากับใจล่ะ
ได้หลายว่าซั่น
น้องแม่ต้าเราบ่ได้ดอกนั่นนะโอ้ยเอาซะบ่เป็นนะ
อาดูพี่น้องใครที่ได้ละ
สู่ลูกบ่ได้ซะแม่ต้า
ตาได้ทั้งสองอย่าง
น้อยเดียวนึงก็ลูกไปเบิ่งเลยเพื่อปั้นขนาดโอ้น้อยกว่านี้อีกก็เจ้าน่ะบ่สละ
แม่ตาได้ทั้งสองอย่างพี่น้อง
โอ้
เอาบ่เป็นจ้ะนะ บ่ลงก็อย่าบัดนี้ร้านเออเฮาสิเอาลงเอาเองลูกสิลงเอาเอง
อืม
ว่าซั่น
ป้าตะผู้ของแม่ตาก็ได้
แม่น
ใส่แทกกันดูหาผู้
ของเพิ่นแล้วมันบ่แน่นเฮ้ย
ไอ้
แล้วแม่ตาได้อีก แนวแนวแก้มเทา
ในแก้มเท่าว่าซั่น
แนวแก้มเทา
หมากหอย
ยังห้อยเอาใส่สั้นลุม
หมากหอยปะลุงเอ้ยอ้าว
อยู่สั้นลุมก็มีเด้
มาหาในกะสมาพาควรแล้วปะลุงเอ้ยน้องเมฆก็สิได้ขอจบคลิปเพียงแต่นี้แล้วปะลุง
คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่อตาเด้อปะ
คลิปหน้าพบกันใหม่
อ๋อสะพานร้ายแท้
ลุงแม่น
ฝากติดตามช่องน้องมิตรเด้อปะลุงเด้อ
ให้ถึง แม่นสองพันซับไวๆนะจ้า
ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมอย่าพลาด
แม่น แม่น
ให้โอกาสเวลาเขามาหับดูหับชมหลายๆพอนบ่าวตาเพิ่นได้หนึ่งได้สี่พันชั่วโมงเนาะแล้วก็น้องมิดกะเขาได้สี่พันสับพี่น้องจ๋า
แม่น แม่น หาก็ได้ อยากฮอดสามพันละปะลุง
ขอบคุณล่วงหน้านะจ้าบ๊ายบายสบายดีถูกกำลังใจนะจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย